สนามแข่งขันที่ง่ายที่สุดในชีวิตของเด็กนักเรียนคือสนามไหน สนามสอบเข้าม.1 ครับ นี่คือสนามที่ผมบอกเลยครับ ง่ายที่สุดในชีวิตของเด็กคนคนหนึ่งแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าในสนามเนี่ยครับเรากำลังให้ลูกของเราไปแข่งกับความไม่พร้อมของทางประเทศ ในเวลาเดียวกันกับเป็นสนามที่เปิดรับคนเข้าไปศึกษาต่อมากที่สุด ตอนลูกเราอยู่ป.6 สอบเข้าม.1 เนี่ยเด็กในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่พร้อมครับด้วยวุฒิภาวะด้วยช่วงอายุของเขาเขายังติดเล่นเขายังไม่เข้าใจว่าการสอบแข่งขันเขาแข่งไปเพื่ออะไร การเปลี่ยนโรงเรียนใหม่ที่ดีกว่าเพื่อสิ่งใด และมันมีประโยชน์กับเขายังไง มันเลยทำให้เป็นสนามที่เด็กส่วนใหญ่ไม่ได้เตรียมตัว และไม่ได้มีความพร้อม และก็ไม่ได้มีความเข้าใจว่าทำเพื่ออะไร และในเวลาเดียวกันในช่วงสนามสอบเข้าม.1 เนี่ยจะเป็นช่วงที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนรับเด็กเข้าไปมากที่สุดแล้วไปเช็คข้อมูล database ได้เลยครับว่าปีปีหนึ่งเนี่ยโรงเรียนหนึ่งเนี่ยจะรับหลักร้อยขึ้นไปบางที่400บางที่500แต่ถ้าหากว่าเป็นสนามสอบเข้าม.4 ผมบอกเลยครับว่ารับแค่หลัก10หรือบางที่รับแค่หลักหน่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่กำลังวางแผนให้ลูกสอบเข้าม.1 นั่นคือสิ่งที่ผู้ปกครองคิดถูกแล้วครับเพราะมันคือสนามที่ลูกของผู้ปกครองมีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุดจำไว้นะครับว่าสนามสอบเข้าม.1 คือสนามที่เด็กส่วนใหญ่ไม่พร้อมและเป็นเวลาที่สนามส่วนใหญ่รับคนเยอะที่สุดสนามสอบเข้าม.4 เป็นสนามที่เด็กส่วนใหญ่พร้อมขึ้นมาประมาณนึงแต่รับน้อยมากๆสนามสอบเข้ามหาลัยคือสนามที่เขารับมากก็จริงแต่ว่าเด็กส่วนใหญ่ก็พร้อมแล้วจากการวิเคราะห์ผมนะถ้าอยากให้ลูกประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับสนามสอบเข้าม.1 เป็นสนามที่สำคัญมากๆครับ